คุณค่าในตัวเอง หญิงสาวคนหนึ่งชื่อแก้ม เธอเติบโตมาในครอบครัวที่ค่อนข้างเข้มงวด และให้ความสำคัญกับความสำเร็จเป็นอย่างมาก ตั้งแต่เด็ก แก้มมักจะถูกเปรียบเทียบกับกุ้ง ลูกพี่ลูกน้องของเธอ กุ้งเป็นคนเรียนเก่ง และมักจะสอบได้คะแนนดีเสมอ แถมเธอยังชอบทำกิจกรรม จนได้รับรางวัลมากมายจากโรงเรียน ทุกครั้งที่แม่ของแก้มได้ยินเรื่องราวของกุ้ง แม่ก็จะหันมาถอนหายใจ แล้วพูดกับแก้มว่า แก้ม ดูสิ กุ้งเขาเรียนเก่งขนาดนี้ ทำไมลูกถึงทำไม่ได้แบบนั้นบ้างนะ หึ ไม่ใช่แค่กุ้งเท่านั้นที่แก้มถูกเปรียบเทียบ แต่ยังรวมถึงแพรวเพื่อนสนิทของเธอที่ได้เรียนมหาวิทยาลัยชื่อดัง และก็ลูกสาวของป้าข้างบ้าน ที่ได้ทำงานในบริษัทใหญ่ และก็ได้เงินเดือนที่สูง ทุกครั้งที่แก้มได้ยินเรื่องของคนเหล่านี้ มันทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกด้อยค่า จนเธอเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า ที่ผ่านมาเธอยังไม่ดีพอจริงๆหรอ ตั้งแต่สมัยมัธยมต้น แก้มพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ได้รับคำชมจากพ่อแม่ เธอพยายามตั้งใจเรียน แม้บางวิชาจะเข้าใจยาก แต่เธอก็ยอมลงเรียนพิเศษเพิ่ม แม้ว่าจะไม่ชอบวิชานั้นเลยก็ตาม แต่ไม่ว่าแก้มจะพยายามแค่ไหน คะแนนสอบของเธอก็ยังไม่สูงเท่ากับกุ้ง พ่อแม่ของแก้มจึงยังคงพูดเปรียบเทียบอยู่เสมอ ทุกครั้งที่ได้ยินพ่อแม่เอาเธอไปเปรียบเทียบกับคนอื่น และชื่นชมคนอื่นต่อหน้าเธอแบบนี้ หัวใจของแก้มก็เหมือนถูกมีดกรีด เธอพยายามมากขึ้น แต่กลับรู้สึกเหนื่อยล้าและหมดกำลังใจ วันเวลาผ่านไป ความเครียดสะสมก็ทำให้แก้มเริ่มนอนไม่หลับ กินข้าวได้น้อยลง และบางครั้งเธอถึงกับร้องไห้โดยไม่มีสาเหตุ เมื่อเข้าสู่มหาวิทยาลัย แก้มเลือกเรียนสาขาที่เธอชอบ แม้ว่าจะไม่ใช่สาขาที่ครอบครัวคาดหวัง แต่เธอก็มีความสุขกับการเรียนมากขึ้น แต่ความสุขนั้นก็อยู่ได้ไม่นาน เมื่อเธอเริ่มได้รับคำพูดเปรียบเทียบจากครอบครัวอีกครั้ง แก้ม ลูกเรียนสาขานี้แล้วจะไปทำงานอะไรหืม ดูอย่างกุ้งเขาสิ เขาเรียนจบวิศวะ จบมาได้เงินเดือนสูงเชียว นอกจากคนในครอบครัวแล้ว พอแก้มเรียนจบ เธอก็ยังโดนเพื่อนถามถึงเรื่องส่วนตัวอีกว่า แก้ม นี่แกยังไม่มีแฟนอีกเหรอ ดูอย่างแพรวสิ เรียนจบมาก็ได้ทำงานที่มั่นคง ได้เงินเดือนสูง มีแฟนรวย แถมตอนนี้ยังได้แต่งงานแล้วด้วย ชีวิตดีสุดๆเลย ยิ่งถูกเปรียบเทียบมากเท่าไหร่ แก้มก็ยิ่งสูญเสียความมั่นใจในตัวเอง และเริ่มส่งผลกระทบต่อการทำงานของตัวเอง แก้มเริ่มไม่กล้าพูดในที่ประชุม ไม่กล้าแสดงความคิดเห็น และมองว่าตัวเองเป็นคนไม่เอาไหน เธอเริ่มตั้งคำถามว่า ฉันจะมีค่ามากกว่านี้ไหม ถ้าฉันเป็นเหมือนพวกเขา จนวันหนึ่ง แก้มได้พบกับพี่มะลิ รุ่นพี่ที่เธอเคารพ พี่มะลิเห็นว่าแก้มดูเครียดและเศร้าตลอดเวลา พี่มะลิจึงถามกับแก้มว่า แก้ม เป็นอะไรไปหรือเปล่า ทำไมดูไม่สดใสเหมือนเมื่อก่อนเลยล่ะ ถ้ามีอะไรไม่สบายใจก็เล่าให้พี่ฟังได้นะ แก้มลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตัดสินใจเล่าความในใจออกมา พี่มะลิคะ หนูรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ หนูไม่มีอะไรสู้คนอื่นได้เลยค่ะ คนรอบข้างก็ชอบเปรียบเทียบหนูกับคนอื่นตลอดเวลา จนบางทีหนูก็ไม่รู้ว่าตัวเองมีค่าหรือเปล่า แก้ม รู้ไหมว่าดอกไม้แต่ละดอกมันมีเวลาเบ่งบานของมันเองนะ อย่างดอกทานตะวันมันก็เบ่งบานเวลาที่มันเจอแสงอาทิตย์ ส่วนดอกบัวมันก็เบ่งบานเวลามันอยู่บนผิวน้ำ ทุกคนมีเส้นทางของตัวเอง เราไม่จำเป็นต้องเป็นเหมือนใคร แก้มเองก็เหมือนกัน แก้มมีความสามารถในแบบของตัวเอง โดยที่แก้มก็ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ให้ใครเห็นทั้งนั้น ขอให้แก้มเชื่อมั่น และใช้ชีวิตในแบบที่แก้มมีความสุขก็พอแล้ว คำพูดของพี่มะลิทำให้แก้มฉุกคิด เธอไม่คิดมาก่อนเลยว่า เธอสามารถเลือกที่จะไม่ให้คำพูดเปรียบเทียบเหล่านั้น มามีอิทธิพลต่อชีวิตของเธอได้ หลังจากวันนั้น แก้มก็เริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเอง เธอหยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น และเริ่มมองหาคุณค่าในตัวเองมากขึ้น และไม่สนใจว่าคนอื่นจะพูดยังไงกับเธอ แก้มได้ค้นพบว่าตัวเองมีความสามารถด้านการถ่ายรูป และเริ่มทำงานอดิเรกที่เธอรักมากขึ้น แก้มใช้เวลาไปกับสิ่งที่ทำให้เธอมีความสุข แทนที่จะวิ่งไล่ตามมาตรฐานของคนอื่น แม้ว่าคำพูดเปรียบเทียบเหล่านั้นจะยังคงมีอยู่บ้าง แต่แก้มก็ไม่ได้ปล่อยให้มันมาทำร้ายจิตใจของเธออีกต่อไป แก้มเรียนรู้ว่า เธอไม่จำเป็นต้องเป็นเหมือนใคร และไม่จำเป็นต้องทำให้ทุกคนพอใจ สิ่งสำคัญคือ แก้มมีความสุขกับตัวเองในแบบที่เธอเป็น วันเวลาผ่านไป แก้มกลายเป็นคนที่มีความมั่นใจมากขึ้น เธอทำงานในสายงานที่เธอรักและมีความสุขกับชีวิตของตัวเอง แม้ว่าแก้มจะไม่ได้ร่ำรวยเหมือนกับลูกสาวของป้าข้างบ้าน แล้วก็ไม่ได้เรียนเก่งเหมือนกับกุ้งลูกพี่ลูกน้องของเธอ แต่แก้มก็ไม่ได้ต้องการมีชีวิตแบบนั้นอีกต่อไป แก้มได้เรียนรู้แล้วว่า คุณค่าของคนเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับการเปรียบเทียบกับใคร แต่มันขึ้นอยู่กับการที่เราได้เป็นตัวของตัวเอง ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับชีวิตที่เราเลือกเอง